วันนี้อยู่กับน้องพิงนะคะวันนี้น้องพิงมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะเขาบอกว่าบ้านป่าเมืองไม่เถื่อนนะคะเมืองนี้ <c oughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะวันนี้มาวัดท่าซุงนั่่เองนะคะทุกคนบอกเลยว่าข้างในสวยมากเลยทุกคนดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะ,ะนยทุกคนพิงคจะพาไปา <c oughs> ไอคนเยอะมากก็บอกเลยแต่ว่าข้างในนี้สวยเหมือนอยู่แบบบนแดนสวรรค์เลยจริงๆนะใครที่มาเที่ยวจังหวัดนี้หรือว่าทางผ่านนะคะก็แวะเข้ามาไหว้ได้นะคะ เดินได้เลยค่ะการเอนทั้งนะคะจะลงสีแดงเดินไปได้เลยค่ะออลูกี้สองคน แล้วก็มีหลวงพ่อ,อหรือสีลิงดำอยู่ที่นี่ด้วยนะคะอันนี้ไปดูกันนะคนเยอะมากนะคะวันนี้เป็นวันธรรมดาทนะี่คนเยอะมากแล้วก็ข้างในเนี่ยนนคือบรรยากาศกมร่มรื่นมากคนะ่ะเพราะเย็นด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าแอร์เย็นมาก หลวงพ่อจีนกัมนะคะเป็นที่นับถือของจังหวัดขอนแก่ที่ทานีมากนะคะใครที่มาแถวนี้ก็จะต้องมากราบไหว้ด้วยนะคะเออขอให้ได้โดยสะดวกมาตรฐานทุกอย่างนะคะเป็นปัจจัยเพื่อมาสู่ทางนี้เห็นไหมสวยมากทุกคนเออคุณขอให้ได้โดยสะดวกก็ต้องทุกคนก็มาขอพรกันได้นะคะ ็มาขอพรให้ชีวิตเราถจเจริญรุ่งเรืองขอให้มีเงมีสุกาพั่างาที่อย่างเป็นปัจจัยเพื่อเข้าสู่การด้วไห สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับน้องพิง์นะคะวันนี้น้องพิง์มาที่จังหวัดททุชัยภูมีนะคะเป็นวัดท่าสุขนะคะนี่เป็นวิหารแก้วนี่เองนะคะใครที่มาจังหวัดน,นี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะต้องมากราบไหว้นะคะคนบอกเลยว่าวัดสวยมากเลยให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้เป็นยังไงคะทุกคนสวยมากหนูเพิ่งเคยมานะคะเป็นครั้งแรกที่น้องพิงมานะคะทุกคนนี่ใครแวะมาเนี่ยก็มาได้เลยนะคะมีโอกาสมาจังหวัดนี้สองรอบแล้วแต่เพิ่งจะมาไหว้นะคะอ่านีม้มากับครอบครัวนะคะพาเดินดูคนเยอะมากค่ะวิหารแก้วนะคะอ่า ชื่อมันก็บอกอยู่นะคะว่าเป็นหานแก้วนี่เองโอ้ยิ่งเดินเข้าไปคือแบบว,วิบวับวิบวับมากแม่ดูโอเคใครผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามาไหว้กราบไหว้ได้นะคะโอเคไปแล้วคะ่ะทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนนะคะวันนี้น้องพิงอยู่ที่วัดท่าซุงนะคะจงังหวัดอุทัยธานีนะคะอันนี้เป็นวิหารแก้วนะคะสวยมากทุกคนดเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องพิงพาเข้าไปดูด้านในกันนะ เดยเไปไหว้พระกันสวยอ่ะสวยมากเลย nhá tất cả mọi người ạ xin cảm có thể cho mình